สวัสดีครับ ผมจะมาจากดูไป โอ้ย ไปเจออาหารปลา เฮ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ไอติม
ไอติ มีครับ มีไอติมด้วย มี
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอศกรีม
โอ้ดินแรงมาก ดินแรงมาก มาดูปลาค่ะดูเลยมันจะดิ้นแรง มีที่พายเรือดึงตรงตั้มว้า โอ้ย โหดินเลย
เทเลยเทเลย
เทเลยได้เทหมดหมดเลยได้
มาเทนิดเดียวเททีละนิด โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดินแรงมากที่ อุ้ยเปียกหมดแล้วอ่ะ นั่นน่ะโอ้ย
ชอบไหมคะ
ชอบ
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ยใหญ่มาก มีตัวใหญ่
อืม
เยอะไหม
เยอะมาก
ตัวใหญ่มาก
สวยไหม
ตัวแล้วมันตัวใหญ่ไหม
ดูปลาเสร็จเราก็จะไปกินไอติม
ดูเด็ดแล้วไปกิน จะซื้อขนม ไหนไหนขนมปังปลานะ
ดีไหมคะ
บรรยากาศดีมาก แต่แต่ ยอดมาก
โอ้ มาเต็มเลย โอ้
สั่งเพิ่มเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อย นี่
อืม รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยว่ะ
อืม
โรดิโอ
อร่อยไหม
อร่อย
บรรยากาศสวยไหม
บรรยากาศสวยกูอยากให้อาหารน่ะ
ใส่ชุดทำอะไรคะ
ใส่ชุดในนี้
ระบายสี
บลาบายตี อาตาสวัสดีครับผมน้องใส่ชุดไอ้นี้ มาระบายสีค่ะ
จะมาดู ระบายเลย จะเป็นยังไง
เราแบบนี้ก่อน
ผสมสีก่อนนะ
อุ้ย เป็นกายตีอะไรเนี่ย
สีม่วง
เป็นตีน้ำตาล
นี่ ทำอุ้ยสวยจัง
ตรงนี้ทำไมลูกขาวอ่ะ
โอ้สวยมาก
อุ้ยทีนี้หมดว่ะ
อืม
ต้องผสมสี เป็นใจตีอะไรเนี่ย สีเขียว
เอา
นี่สวยไหม
สวย
ไปตรงที่ปลา
ครับ
ตรงที่ปลา เอ้ ปลาปลาปลา ดูดิ โอ้โห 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 กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวน้องกิ๊จะยืนนิ่งจากขึ้นรถแล้วไปขึ้นรถกัน